ฮัลโหลสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พี่น้องมือนี่มีนักร้องใหม่มาสมัคร มาส่งใบออดิชั่นก็เรียกว่าเอ๊ะอายุเท่าปีเนาะ
อืม
บ่แม่นเกินตีเพราะเขารับแค่ยี่สิบแปดระวังสิล่ะ
เออ
อันนี้เราอยู่ที่ตึกโตเกียวมิวสิกหรือออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง
ครับ แม่น
ก็เลยว่าผู้ใดมาเคาะหน้าบ้าน โอ้ยพี่เชียร์เจริญตัวนี้
ไปผิดไปผิดหม่องเด้อรอบแรกพุ่นปักหมุดไปพุ่นอัน อิหยังว่าอันพิมพ์ในอันนั้น อันที่ได้บอกว่าออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนะมันไปตกอยู่ผลบักไกลหนึ่ง
บ่ เอาล่ะขึ้นมาถือวันเราสอง
บัดนี้ก็เลยเข้าไปหน้าโปรไฟล์
อืม
แล้วก็เลยเห็นอันเอียงก็ปักหมุดไว้นะเออหน้าเพจนี่เข้าไปในหน้าเพจนี่
โอนาเพจ
ใส่ละ นี่เข้าไปในหน้าเพจเธอ มันจะมีอันหนึ่งอยู่อยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ใส่วะ
อยู่หน้าเพจโตเกียวมิวสิก
เออน่ะอยู่หน้าเพจนั่นล่ะ
ค่ะ
นี่อยู่ยังมูนี่ล่ะ
ค่ะลูก เพจใดเอออันนั้นละเพจอันนั้นละอืม
เออนี่ล่ะก็เลยก็กดมาเบิ่งเอ้าคนละหม่องนี่ก็เลยคลิกมา
ไลเวเรียนบอ
อืม
ครับพี่น้องค่ะอย่างที่บอกนะครับผมว่านักร้องเราก็รับถึงอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้น ไม่อยู่บอก
อืม
ก็เลยมา สิบเกินยี่สิบแปดเราไม่รับ
แมน
สิไม่รับกันไหนเนาะกับวิเชียรชัยเลิศแหมวิเชียรชัยเลิศเจ้าของผลงานเพลงกาแล้วแต่
ผู้ละคนว่าได้ยิน
กาแล้วแต่เจ้า
ผู้ละคนได้ยินตั้งแต่พร้อมอีหยังก็อันเด็กน้อยมันมักเว้าแซวซื้อวิเชียรนี่ได้ยินตั้งแต่พร้อมอันอีหยังมันเว้ามันโดนหนักแล้ว
ได้ยินพร้อมตั้งแต่พยาคันขาดเกินสร้างคุณ อะไรคะลูก
มานั่งกับป้า
อันนั่งกับพ่อมา
อืมเดี๋ยวมานั่งกับพ่อ
สวัสดีสวัสดีอันลุงก่อนลุงวิเชียรก่อนเร็วๆสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ทุจ้าก่อน จ้า
เดี๋ยวจ้า
คือเป็นบุกบะเห็นลูกเห็นไหมลุงมาสมัครร้องเพลงนี่ ลุงจะมาร้องเพลงเป็นนักร้องนักร้องใหญ่ค่ายโตเกียวนี่
มาเป็นนักร้องแล้วนะ รับไหมครับ
ให้รับไหม
รับไหมครับ
โอเคโอเค
อืม
งี้
แสดงว่ารับ
รับไปวันรับพี่น้องก็คือว่าอย่างที่เราพูดนะครับพี่น้องคือ มันมีบางอย่างที่เขาเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แมนครับ
คือทำโปรเจกต์โปรเจกต์เนี้ยมันร่วมกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นข่าวบิ๊กบึ้มแบบประจำประเทศไทย
แมน
บ้านได้ปิดแบบ big cinema big drama บ้านนี่
แมนครับ
คือต้องคือต้องย้ำกันว่าขอเท้าความมากันว่านี่คือวิเชียรชัยเลิศนะครับผมหรือชัยเลิศคุณคุณก็คือก็คือใหม่พัชรีชัยเลิศก็คือนั่นแหละ
ครับ แมนเอาดังๆกับไมค์พัชรีนั่นล่ะที่ว่าอ่าผู้ลางคนจะได้ยินแต่อันนามสกุลหรือว่าได้ยินใหม่ก็คืออ่ากะมาจากนี่ล่ะมาจากหม่องเดียวกันนี่ล่ะ
ใช่ ใช่ ใหม่พัชรีชัยเลิศก็มาจากวิเชียรชัยเลิศนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ ครับแมน
อ่า ผ่านแล้วกะ ไม่ต้องสงสัยอ่าหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง ที่เบ้า
ที่ว่าให้ฟังนะ
ลูกใครคือลีโอซีเก่ง
ลีโอ
เออ
เคยไปพังพี่ดอก อ่ามาเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยมันทำมานานแล้ว
แม่นครับ
ทำมาก่อนที่จะมีข่าวใหญ่
ที่แรกนั่นก็ว่าสิว่าสิปล่อยแล้วล่ะบัดที่นี่บังเอิญจังหวะ
เป็นเรื่องก่อน
เป็นเรื่องก่อนก็เลยแบบก็เลยเอ้า
อืม
อันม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 ีประเด็นดราม่าหลายอย่างเอาบ่แม่นหลายอย่างก็เรื่องนั่นล่ะบัดที่นี่ก็เลยว่าเอาจั่งใดดีวะจั่งซี้นะเดี๋ยวก็สิว่าแบบเอ้ยมาอ่าก่อกระแสแบบในช่วงที่มันเป็นข่าวเสียหายเนาะมันใส่ใจว่าเป็นเรื่องที่บ่ดีก็เลยแบบ
อะไรตา
ก็เลยบ่ทันอยากกล้าปล่อยลงนี่เพลงนี่เฮาเฮ็ดแล้วแต่โดนแล้วเป็นการอ่าร่วมเขาหยังก็ร่วมอ่าโปรเจกต์โปรเจกต์ร่วมกัน
โปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์เนี่ยมันมีร่วมกันมานานแล้ว
แม่นครับ
ก็คือไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับพี่น้องไม่ว่าเพิ่งมีเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อนี้ก็ได้จะเอามาวิเชียรเฉลิมศรีมาเรื่องโปรเจกต์
อือฮึ
ที่ทำซิงเกิลร่วมกับโตเกียวมิวสิก
แม่นครับ
โตเกียวมิวสิกมันมีมานานแล้วตั้งแต่เพลงบั้งไฟแสนอะไรแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว
แม่น แม่น
เพลงนี้พี่น้องพยานฟินแลนด์กับวิเชียรเฉลิมนี่เฮ็ดน้ำกันจับมือสร้างโปรเจกต์เป็นเพลงนี้ออกมา
แม่นครับ
ตอนนี้ เอ็ม วี ไทยแล้วแล้ว
เรียบร้อยเบิด
สุบก็คือทุกอย่างมันแล้วแล้วแต่ด่วนแล้วแต่ว่า
<laughs> ได้โดนแล้ว
กระด้างสิปล่อยปุ๊บ ก็เป็นเรื่องอยู่อันนี้ก็เงียบไปช่วงนึงก็เห็นเขาเป็นเรื่องก็เงียบไปช่วงนึง
แม่น จริงๆอ่าจริงๆอ่าที่ว่าเพลงอะมันอัดอัดแต่โดนแล้ว
อืม
อัดมันมันเฮ็ดอิหยังมามามาหลายอย่างแต่ว่ามันก็มาอ่ามาสะดุดในช่วงหนึ่งแล้วก็จริงๆน่ะณตอนนี้มันก็พร้อมพร้อมพร้อมแล้วล่ะมันมันก็พร้อมแล้วล่ะที่จะที่จะปล่อยเพราะว่าอิหยังก็พอพอเผาลงแล้ว <laughs> ฮะว่าอันหลายๆอย่าง
อืม อย่างเผา หลายๆอย่าง
บางเทื่อก็เว้ายากอยู่เด้เนาะเออถึงว่าจั่งซี้นะ
อืม ครับผมก็ก็ผ่านไปแล้วเป็นผ่านไปเพราะว่าอันนี้ก็
แม่นก็ผ่านไป
เป็นเป็นเพื่อนทั้ง
เป็นหมู่
ทั้ง
อันนี้อันนั้นก็หมู่อันนี้ก็น้องก็เลยแบบว่าพอเกิดปัญหามากก็เลยว่าเออปล่อยปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องของครอบครัวเพิ่นเราก็ได้แต่แค่อ่าให้กำลังใจ
อาบอก ครับ ครับ
กัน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 ข้างนอกจั่งซี้นะ
อ่า อันนี้ก็คือต้อง ต้องบอกเลยว่าวิเชียรเชเดอร์เนี่ยเป็นเพื่อนของคุณแพรวๆ
แม่นครับ
นะครับในกรณีที่เกิดข้อพิพาทกันก็ไม่เกี่ยวแล้วว่าเพื่อนแก่กำลังใจทั้งสองเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ก็อาจจะมีคนแบบว่าเออแบบ
พี่น้องก็จะสิงงอยู่เอ้า
หลายๆประเด็นมาดามงดราม่าหนึ่งหนึ่งอาจจะว่าเอ้ามักก่อกระแสช่วงนี้เขาไม่ข่าวหรอสองไม่เห็นไม่เห็นกับใครมีกระแสเราไม่
เออแม่น เออ
คือเราทำมาตั้งแต่คือรู้เอาย้อนกลับย้อนคือว่ารู้จักกันมานานแล้วทีนี้พอพอโตเกียวมิวสิกเกิดขึ้นกำเนิดเกิดขึ้นเป็นเพลงบั้งไฟแสนก็ได้ว่าเออมาส่งกันมาเขามีโปรเจกต์ร่วมกันบอก็ได้ว่างานวิเชียรเป็นคนร้องผมก็จะเป็นคนทำเพราะแล้วจึงเกิดเพลงนี้ออกมา
ก่อน แม่นครับ แม่น อือฮึ แม่น อ่าตอนนี้มีอยู่สองเพลง
สิปล่อยสองเพลง
แม่นแต่ว่า
เลือกบ่ได้แล้วมวนทั้งสองเลือกบ่ได้ว่าสิปล่อยเพลงไหนก่อน
เลือกว่าทันได้ เลือกบ่ได้อ่าเพลงเพลงที่อ่าที่อันนี้คือสุดท้ายกับไผเขาอืมสุดท้ายกับไผเขากับสิปาหาเมียให้ก่อน
ครับ อ่าอ่า
อืมนี่แหละตอนนี้มันก็เป็นมันเป็นหมอลำทั้งสองสองก่อนนั่นล่ะ
อืม อืม
แต่ว่ากับตอนนี้ก็เลือกยังยังยังเลือกกันอยู่ว่าสิเอาสิเอาตัวใดออกมาก่อน
แมนเพราะฉะนั้นแล้วโปรเจกต์นี้นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ติดตาม
ครับ
ติดตามอาจจะผ่านของเขาว่าอุ๊ยใครนะอายุเกินแต่ยังจะมาสมัครเขาอาจจะแบบว่านี่แต่ว่าเขามาแล้วกันเข้าใจว่านะครับผมให้เข้าใจว่า
เออ
เออโปรเจกต์นี้เราร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้วเร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงใหม่นะครับ
มันโปรเจกต์ทำงานร่วมกัน
ที เอฟ ซี อาจจะงงเอ้าเพลงวิเชียรคือศิลปภูอันโตเกียวมิวสิกแบบแบบใดนี่
แมนเพิ่นก็สิงงอีก
รอติดตาม ระดับนี้แล้ว สนุกแน่นอน
ม่วนเด้พี่น้องพูดเด้
ใส่เปิดให้เปิดให้ฟังไง
อันไว้ไว้อีกแล้วเด้
ได้ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ได้ยินแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นแนวต้องบอกว่ากันว่าของพี่วิเชียรเนี่ยเป็นแนวหมอลำเป็นลูกทุ่งหมอลำแบบเพราะวิเชียรเพราะเพราะไอวิเชียรเนี่ยเป็นเป็นหมอลำซิ่ง
แมนครับ
เป็นหมอลำซิ่งแล้วว่าแล้วต้องเป็นเพลงแนวหมอลำเท่านั้นจะเปิดแค่นี้ขอจะดิ้นห้องเดียวจึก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 สีเอียงก่อนสีป่าหาเมีย
แมน เออเออเออผ่อนลงก่อน สิปาหาเมียก่อน ม่วนเด้พี่น้องอีหลี <coughs> จริงๆเอ่อเพลงนี่ก็อ่าบิ๊กบิ๊กภูมิลินทร์เป็นคนเขียน
หรอครูด้วยกับบั้งไฟเลยหรอ
แมน แมนที่ให้เพิ่นเขียนแต่โดนล่ะ
เอาคือบนคนลอง
โอ้ดนตรี
จะเอาเปิดแบ็คอินแท็กบอกนี่
เออเปิด
จะเป็นอยากพอดียินฮะเนาะ
โอ้ย โปะอีกแล้ว
เสียงคักเสียงแน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนโอ้อันนี้ backing track นี่นี่นี่
เอออันนี้
ฟัง ฟังดูอยู่ดิครั้งแรกอยู่รถกับฟัง
ฟังกันดีขึ้น เอ้ามันมันคือเพลงมันคือฉันแต่ใช่นี่
<laughs> เอาอีหลี มัน
มันเขียนในฉันบ่นี่
บ่รู้แต่เอากันยังมากับบ่ฮู้ว่า คือแบบเพลงนี่มันฟังแล้วมันนึกถึงเธอเลยนะ
ไม่ตอนตอนที่เขียนอ่ะยังไม่นึกถึงนะ
ยังอุ้ยบ่ละเนาะตอนตอนที่เขียนบ่ทันได้
เขียนนี่ บ้านบ้านหาหมองลงได้แต่พอออกว่าน่ะเอามาคือหาหมองลงมาลงหมองฉันบัดนี้เพลงนี้
มีเรื่องมีราวอีหยังอยู่ เพลงอัน มันบ่ทันเอออันเขียนตั้งแต่บ่ทันได้เป็นเรื่องเป็นราวบ่ทันได้มีอันบ่ทันได้มีประเด็นอีหยังเลย
เป็นยืนซิ่งบ่นี่เขาให้ให้ให้สิ่งนี้เท่านั้นเนาะ
แม่นเรื่องสิ่ง
บ่ได้จะเป็นสตอรี่บอกน้ำตีเวอร์ชันสอง
ที่แรกว่าสิเฮ็ดก็อันถามยุ่นเด้อันที่ว่าอ่าอิหยังก็กองถ่ายนักแสดงแล้วไปมามันก็อิหยังหลายๆอย่างก็เลยโอ้ยยืนสิ่งไปก่อน
เป็นบึมบัมก่อนตี
อืมฟ้าว
อุ้ยสนุกมากเลยนะเกิดขึ้นมาก็คือหนาข่อยก็ร้องลอยขึ้นมาน้ำเพลงเลย
เออนางพยาบาลเรียบร้อยออกมาเลยเอาอีหลี
ใช่
แล้วก็ออก create ดนตรีเองเลยซ้ำเด้ออกแบบดนตรีเอง แบบว่าบอกเพิ่นเลยว่ามักอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
วี ตะกี้ฟังกับบอประไดแต่ว่ามาฟังตอนนี้
<laughs> เออ
อันนี้แวนบิวว่า
พอฟังตอนนั้นมันบ่ได้มีเรื่องมีเล่าวไง
ไม่คำแรกเลยคำแรกว่าร้องว่า
หากหากันมาโดนสู้อดทนจน
มออันตอนคืนม่วนไหม
เจ้าเว้ามาจนอายนี่หูอื้อ
เอออีหลี
ใจนั่งคือบ่คิดพ้อความเก่า เมื่อเอียกะเมื่อใดมาลงนี่แต่ด้านผู้ใดเด้สิสู้เอา
อีหลี ขอร้องให้กัน
เงือเปล่าหายไปละ
อ๋อเพลงพัดออกเนาะรอติดตามพี่น้องเพลงนี้ก็คือปีปีนี้ผมเอ้ยโอ้แล้วนี่เพลงนี้เราก่อนรวด
เออเพลงมันออกไป แมน สิปาหาเมียก่อน
อืม
ซื้อเพลงสิปา
สีปาหาเมียให้ก่อน
แมน
มันความหมายว่าไงสีปาหาเมียให้ก่อน
เอ้า สมมุติคันสิปากันเหนียว คัน
อ๋อขันเธอสีปาฉันเธอหาเมียฉันก่อน
หาให้หาหาเออหาเมียให้ฉันก่อน คัน
คือแบบ อ๋อมันอ๋อ
คันหาให้ได้แล้วอยากไปไสก็ไปจังซี่นะเออประมาณนั้น
สีปาหาเมียให้ก่อน อ๋อฟังก็ได้ก็แอบแอบงงอีกว่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจแล้วว่าคัน ถ้าเธอจะเลิกกับฉันเธอต้องหาแฟนให้ฉันก่อน
เออ แม่นหาหาแฟนให้ฉันก่อน
เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอติดตาม
เออ
เมษานี้ได้ฟังแน่นอน
แม่น
ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแต่ว่าเราเราเรามารอเคลียร์ดราม่าใช่ว่าโอเคเราจะปล่อยเพลงนี้นะ
เป็นมาแล้ว แม่นครับผมประมาณนั้น
แสดงว่า เดี๋ยว เพลงกันอยากได้ยินคำว่าขอโทษออกปุ๊บน่าจะเป็นเพลงนี้แหละต่อเลย
อืม
นะครับผมฝากด้วยสีปา
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อสิปาหาเมียให้ก่อน
ทำใจแล้วเพลงนี้
<laughs> ไม่จริงมันจริงมันเพลงมันบ่เป็นเพลงอาดราม่าบ่เป็นเพลงเศร้ามันเป็นเพลงฟังแล้วเหมือนผัวกับเมียงอนกันหยอกกันซื่อสุดท้ายก็คันปาบ่ได้ก็บ่ต้องไปไสเดี๋ยวก็ยุ่งกันนี่ล่ะจังซี่นะ
เจ แม่
อื
บอกบอกเป็นเองแล้วบัดนี้ บอกว่าเป็นเองแล้วบัดนี้
บ่อีอำบ่คิดว่ามันอันเพลงเนี่ยมันจะ มันมาอันตรงอีหยัง
ซื้อมาหาออกข่าวอัน ที่มีว่าข่อยแต่งเพลงอันนั้นอันนี้ย้อนมันเป็นมันไม่มีอยู่แล้วเขาเฮ็ดแต่งมากตั้งแต่อันโตเกียววันเกิดพุ่น
<laughs> แต่งนานแล้วโดนโดนอีหลีแต่งไว้แล้วก็บ่ทันได้อัดเด้บ่แม่นว่าแต่งแล้วอัดเลยเด้บ่แม่นอันแต่งมาปุ๊บแล้วร้องเลยเด้บ่ผ่านบักโดนหนึ่งจนเพลง
แต่งนานแล้ว นานแล้ว
อ่าช่วงช่วงนั้นเพลงอ่าบิวเพลงอีหยังห้อยกอดนะดังกำลังดังเนิ่นๆดัง
ใกล้ใกล้จะปีแล้ว
อืมเดี๋ยวเป็นปี
นะครับ ฝากด้วยครับสิปาหามิยกรกับโตเกียวมิวสิก
ครับ
X
วิเชียรชัยเลิศครับ
วิเชียรชัยเลิศนะครับผมฝากด้วยเร็วๆนี้ อยากฟังแล้วนะพี่น้องเพลงเพื่อชีวิตเนาะโอเคนะครับผมฝากด้วยเร็วๆนี้บนช่องทางโตเกียวมิวสิกครับผม
เพลงเพื่อชีวิต ครับ อืม
ยังไงเงี้ยน้องหัน ลูกใครก็อยากฟังน้ำ ฝากน้ำพี่น้องบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับดึกดื่นเที่ยงัคืนแล้วอย่าหาอันคลิปนี้เขาสีร่ม
คร บสวัสดีครับ
บวยลงตอนนี้พี่น้องเขาสีร่มเป็นตอนกลางวันนะครับฝากพี่น้องติดตามน้ำและตอนนี้เราอยู่ที่ตึกโตเกียวมิวสิก
ถึงโตเกียวมิวสิก
วิเชียรของเราขึ้นมาเห็น
พ่อก็เคยไม่เห็นกันว่าหลงทาง
ก็เลยเบา อันโซเลกันความความการพี่น้องเออนี่ล่ะข่อยก็มาอยู่โตเกียวแล้วมาอยู่ขอนแก่นแล้วเจ้าเก่าแวะมาขอนเด้อวิเชียรเกิดตะกี้เขาอยู่ทางพุทธแกบ้านเจ้าวาลา
อืม
ก็เลยส่วนกันมาอยู่นี่ด้วยพี่น้องชวนกันมาอยู่ขอนแก่นล่าสุด
ก็ สิมาอยู่ขอนแก่นน้ำกันแล้วเด้อ
ชวนกันมาวนๆอยู่ขอนแก่นล่าสุดรอติดตามครับผมบ๊ายบาย
เออ โอเคครับสวัสดีครับ
ไหนตากดให้พ่อกดกดให้พ่อหน่อยเราปิด
อืม